การแข่งขัน ศึกชิงเจ้ากระโดดน้ำครับ ชิงแชมป์ประเทศไทยครับ พบกับ ผู้เข้าแข่งขันโฉมหน้าของเราครับ คนแรกครับ กิติพงศ์กาลิกาครับ
สู้เพื่อแม่ครับ
สื่อพ่อแม่นะครับ คนที่สองครับกิติพงศ์แก้วชัยครับ
สู้ สู้เพื่อพ่อครับ
คนที่สาม
สู้เพื่อเจ้าสาวครับ
โอ้ <laughs> คนที่สี่ครับ
สู้เพื่อเมีย
เมียให้ใครครับ
ไม่เสียง
โอเคครับพบกับคนแรกครับ เขาจะโดดท่าเกียวเซิร์ฟสอสามรอบครึ่งครับ แอด โอ้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ที่สวยงามมากครับ
เอาใหม่นะ
คนที่สองครับ คนที่สอง คนที่สองพิสิทธิ์หกยาวิชัยครับ แอด
เสียเวลา
โอ้โหฮะ
เฮ้ยสามต่อ
อย่าเล่นอย่ากระโดดน้ำคลองครับ ครับคนที่สามครับ เจ้าชายฟิลิป เจ้าชายฟิลิป โอ้โหอันนี้กระโดด
เพื่อสาวสาว
เพื่อเจ้าสาว กระโดดเพื่อเจ้าสาวนะครับคนสุดท้ายครับนักปราชญ์กาทีโวครับ นี่
เฮ้ย special special บอกว่าเป็น special รีบ
เร็วๆอีกสิวิเอาละครับ special ของเราวันนี้ นี่ครับเอาละครับเอาละครับเล่นกันใหญ่ครับเอาละครับเล่นกันใหญ่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ว่าเฮียป้าเป็นคนตาย หัว